ช่วงที่พีคที่สุดก็จะอยู่ช่วงนี้แหละพฤศจิกานี่แหละนะครับส่วนธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปถึงกลางเดือนนะก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ปีนี้ก็อาจจะมีอะไรอะไรเกิดขึ้นได้อีกยังต้องประเมินเป็นระยะระยะพอสมควร นะครับถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยก็ฝนที่จะมาหนักๆ200-300มิลที่จะเกิดขึ้นอย่างเนี้ยคงไม่น่าจะมีละนะครับแต่ก็ไปลุ้นเอาอีกทีนึงตอนที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงมาอีกระลอก ถึงแม้บางทีเนี่ยเราก็อาจจะประเมินเรื่องของปริมาณน้ำซึ่ง มันอาจจะโครงสร้างอาจจะต่างจากทางด้านภาคกลางเนาะเพราะว่าในเรื่องของภาค ใต้เนี่ยเวลาตกก็ตกหนักแล้วก็ตกซ้ำพื้นที่เดิมเนี่ยแบบนี้ แล้วก็ตกถ้าเกิดว่าติดต่อกันสัก2วันยังไม่ต้องถึง2วันนะวันที่24ชั่วโมงถ้าเป็นสัก 200-300 มิลเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน
ได้มีการประเมินความแม่นยำของตัวโมเดลไหมคะท่านผอ.คะคือผิดไปจากที่คาดได้เป็นเท่าตัวขนาดนี้เนี่ย มันเป็นที่ตัวโมเดลหรือว่ามันเป็นสภาพอากาศของโลกที่มันยากจะคาดการณ์แล้วจริงๆด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีที่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อนพบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลกทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ค่ะทีนี้ส่วนที่เป็นสภาพภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ยมีผลด้วยหรือเปล่าคะท่านผอ.คะที่ทำให้การระบายน้ำลำบากแล้วก็การ ที่ทำให้เกิดการกระจุกตัวของมวลน้ำในบางจุดอย่างเช่นที่พื้นที่หาดใหญ่นะคะ
ที่จริงภูมิประเทศนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเวลาฝนที่มันตกปะทะเขา นะน้ำก็จะปะทะฝนน้ำฝนนี่ก็จะไหลลงตาม แนวเขาเปิดเป็นพฤติกรรม ตามปกติของทางภาคใต้โดยฝนภาคใต้นี่เราสังเกตเห็นว่าฝนจะไหลจากทางใต้ลงทางเหนือนะครับลงสู่ทางด้านทะเลสาบสงขลาเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้แต่ว่า เรื่องของ เมื่อสัปดาห์เมื่อประมาณสักต้นเดือนที่แล้วนี่เองนะครับหมอได้มีโอกาสไปที่สงขลาก็ยังมองดูศักยภาพในการรับน้ำของจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่หรือที่สงขลาเนี่ยมีการบริหารจัดการแล้วก็ทำระบบการระบายน้ำเนี่ย ยังมองอยู่เลยว่าปีนี้น่าจะเบาใจได้เนาะเรื่องของน้ำท่วมที่สามารถที่จะถ้ามาปริมาณปกติที่เราเคยมีสถิติที่รับได้เนี่ยก็ยังมองว่าสามารถที่จะรองรับเรื่องของการระบายน้ำด้วยจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามามากๆแบบนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามันอาจจะมากกว่าสิ่งที่
ค่ะ
เราคาดการไว้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาเพิ่มเติมในแนวนี้ว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ มองดูลักษณะทางด้านทางภาคใต้ก็เตรียมพร้อมนะเตรียมความรับมือได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับทั้งเรื่องข้อมูลทั้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับแต่ด้วยเนื่องด้วยว่าปริมาณน้ำที่มันค่อนข้างมากเนี่ยก็เลยอาจจะส่งผลให้เรื่องของการท่วมหรืออุทกภัยเนี่ยค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอาศัยเวลานะครับในช่วงนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเดียวกันเองที่ผ่านมา 21 22 เนี่ยน้ำทะเลมันหนุนสูงด้วยเนาะ ฝนตกมาเนี่ยการระบายก็อาจจะทำได้ช้าขึ้นลงนะครับแต่จากนี้ไปก็เข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะทำให้การระบายเนี่ยน้ำได้ดีขึ้นก็อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำหรือใน น้ำต่างๆในลุ่มน้ำต่างๆก็ลดลงได้นะครับสถานการณ์น่าจะหลังวันที่26เนี่ยปริมาณฝนไม่มาเติมเนาะแล้วก็ค่อยๆน้ำก็น่าจะค่อยๆลดลงได้ครับ
ค่ะ ในแง่ของปริมาณฝนนะคะคือท่านผอ.คะคือข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยฝนที่จะตกแรงๆตกแบบที่มีปริมาณระดับ 300-400 มิลลิเมตรนะคะเป็น Rain Bomb เป็นระเบิดฝนเนี่ยแล้วก็ตกลงมา แช่นานซะด้วยนะคะมันยังมีความเสี่ยงต้องเฝ้าระมัดระวังมากน้อยแค่ไหนคะในช่วงระยะเวลา3วัน7วันข้างหน้า
มีอยู่2วันนี้แหละครับนะวันนี้วันหนึ่งเนาะที่อาจจะมีฝน200หรือ250มิลนะตรงบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงสตูลปัตตานียะลานราธิวาสคือตอนนี้กลุ่มฝนก็พยายามจะขยับขึ้นมาสูงนะครับแต่ว่าด้านท้ายของฝนอย่างเช่นสตูลตรังแนวนี้ก็อาจจะยังคงมีฝนอยู่นะครับเป็นฝนปานกลางถึงหนักได้2วันนี้นะครับ23 24 25นะครับหลังจากนั้นก็ น่าจะมีฝนปานกลางนะครับเกิดขึ้นได้อยู่ พอเลย26ไปแล้วเนี่ยก็จะยังคงเป็น ฝนตามท้องถิ่นก็เป็นฝนปกตินะครับก็คือฝนเล็กน้อยปานกลางเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยก็ฝนที่จะมาหนักๆ200-300มิลที่จะเกิดขึ้นอย่างเนี้ยคงไม่น่าจะมีละนะครับแต่ก็ไปลุ้นเอาอีกทีนึงตอนที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงมาอีกระลอกแต่ว่าในช่วงจากนี้ไปถึงประมาณสักวันที่4ที่5ธันวาคมก็
ค่ะ
ยังไม่มีแนวโน้มฝนที่จะเกิดเป็นหนักแบบนี้ครับ
ค่ะทีนี้พอ มีการ ประเมินถึงสภาพภาวะอากาศนะคะคือการเฝ้าระมัดระวังการเตือนภัยเนี่ยทำได้สมบูรณ์แบบขนาดไหนคะท่านผอ.คะส่วนที่พอมองเห็นเพราะว่าตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่ามีชาวบ้านที่ตกค้างอยู่มากมีผู้ประสบภัยที่เข้าไม่ถึงการช่วยเหลือของรัฐอยู่จำนวนมากเลยค่ะ
คือในเรื่องของการประกาศเนี่ยเรามีการประกาศนานพอสมควรเนาะตั้งแต่วันที่ 17 เนี่ยเราก็มีประกาศฉบับที่ 1 ออกมานะครับแล้วก็ใช้เวลาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังเป็นประกาศหลายฉบับแล้วล่ะนะครับจนกระทั่งวันนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
ยังคงอีกสัก 1-2 วันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของประกาศเฝ้าระวังนะครับแต่ทีนี้ว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำอย่างที่เรียนว่ามันมากเนาะปริมาณฝนที่มันค่อนข้างมากถึงแม้บางทีเนี่ยเราก็อาจจะประเมินเรื่องของปริมาณน้ำซึ่ง มันอาจจะโครงสร้างอาจจะต่างจากทางด้านภาคกลางเนาะเพราะว่าในเรื่องของภาค ใต้เนี่ยเวลาตกก็ตกหนักแล้วก็ตกซ้ำพื้นที่เดิมเนี่ยแบบนี้ แล้วก็ตกถ้าเกิดว่าติดต่อกันสัก2วันยังไม่ต้องถึง2วันนะวันที่24ชั่วโมงถ้าเป็นสัก 200-300 มิลเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกันนะครับซึ่งถามว่าเราระบบแจ้งเตือนเนี่ยเราก็ยังคงทำตามฟังก์ชันของงานนะครับเพียงแต่ว่า เรื่องของเชิงท้องถิ่นก็อาจจะต้องมาดูอีกทีว่าจะมี เรื่องของการเข้าช่วยเหลือนะการฟื้นฟูยังไงนะครับอันนี้ก็คงจะต้องว่ากันไปตามทีละ step เนาะช่วงแรกนี้ก็คงจะต้องให้สภาพอากาศเข้าสู่ภาวะปกติก่อนแล้วก็ปริมาณฝนก็ค่อยลดลงเมื่อฝนลดลงเนี่ยเราก็เข้ามานี่กันอีกทีนึงส่วนในเรื่องของการ ถอดบทเรียนเนาะก็คงจะต้องถอดอย่างอันนี้พอสมควรเนาะเพราะปีนี้เป็นปีที่เผชิญเหตุที่เรียกว่าคือเรามองเห็นนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
17-18 ที่ก็มองคาดการณ์ว่ามันจะมีฝนหนักเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าปริมาณที่เราคาดการณ์มันก็อยู่ประมาณที่ตามสถิติเดิมนะครับปริมาณช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็อย่างที่เรียนว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก100 150นะต่อวันนะครับแต่นี่มาถึง 200-300 มิลสะสม 3-4 วันนี้ก็ มันก็จะมีเหตุการณ์อุทกภัยอย่างนี้แหละครับครับ
ค่ะได้มีการประเมินความแม่นยำของตัวโมเดลไหมคะท่านผอ.คะคือผิดไปจากที่คาดได้เป็นเท่าตัวขนาดนี้เนี่ย มันเป็นที่ตัวโมเดลหรือว่ามันเป็นสภาพอากาศของโลกที่มันยากจะคาดการณ์แล้วจริงๆด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน
ถ้าเทียบเรื่องของพื้นที่การคาดการณ์กับผลการตรวจวัดจริงๆเนี่ย เรื่องของโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะให้ผลที่ค่อนข้างดีนะ ผมว่ามันเป็นแนวโน้มตั้งแต่ที่เรามองเห็นเรื่องลมหนาวที่มาเนาะแล้วก็ปริมาณแล้วก็การกระจายของพื้นที่ฝนเนี่ยเขาก็ไล่ตาม step ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางไล่ตั้งแต่ชุมพรตอนล่างลงมานี่แหละ ก็พื้นที่เนี่ยนะความถูกต้องเนี่ยค่อนข้าง จะดูใกล้เคียงแล้วก็ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าจากที่ติดตามมานะครับผลของแบบจำลองนี่ค่อนข้างให้ตรงทีเดียวนะครับแล้วแต่ว่าปริมาณเท่านั้นเองที่เรา ยังต้องมาดูครับว่าปริมาณที่มันตกเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่ มันคาดการณ์ไว้ไหมนะครับแต่ว่าบางโมเดลก็ให้ค่อนข้างจะได้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ารับได้อยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแบบจำลองที่เราประมวลผลที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับปริมาณฝนก็คือในเรื่องของการคาดการณ์ในปริมาณเนี่ยก็ให้อยู่ 200-300 มิลเนี่ยจริงๆเขาให้ผลอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เรามองว่าเอ๊ะมันจะถึงขนาดนั้นเลยเหรอนะซึ่งเราก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อโมเดลนั้นแต่ตอนแรกนะคือเรายังมองว่าฝนจริงๆสถิติที่มันเคยเกิดขึ้นมันก็อย่างมากสุดก็250มิล นะครับแต่ว่าเรื่องของพื้นที่ฝนเนี่ยผมว่าให้ถูกต้องตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คงจะต้องมาดูเรื่องปริมาณนี่แหละครับว่าจะทำยังไงให้ถ้าเราสามารถทราบปริมาณที่มันชัดเจนเนาะโดยเฉพาะในรายละเอียดที่มันสูงขึ้นอย่างเช่นพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักๆหาดใหญ่สงขลาพัทลุงหรือแม้แต่กระทั่งนราธิวาสปัตตานีแนวเนี้ยว่าพื้นที่ที่มันตกจริงๆเนี่ยปริมาณฝนที่มันให้มาเนี่ยใกล้เคียงกันไหมหรือว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่า over estimate หรือ under estimate กันนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูแต่ว่าก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าพื้นที่ต่างๆที่ ให้มาเนี่ยผมว่ามันยังตรงและถูกต้องนะครับ
ค่ะทีนี้คือถ้ามองไปในอนาคตนะคะคือเกินกว่า1สัปดาห์นะคะอย่างที่ หลายคนบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงต้นฤดูกาลที่จะเป็นฝนในภาคใต้เท่านั้นเองนะคะก็เจอหนักขนาดนี้นะคะในอนาคตหลัก
ครับ
เดือนหน้าหรือว่าคือในช่วงปลายปีนี้เนี่ยประเมินสภาพอากาศยังไงคะท่านผอ.คะ
ที่จริงถ้าพีคช่วงของฤดูหนาวเนาะเรื่องของฝนภาคใต้เนี่ยเรายังมองอยู่แค่2เดือนเนาะก็คือพฤศจิกากับธันวา นะตุลาผ่านมาแล้วเนาะช่วงปลายมันก็อาจจะมีมาบ้างแต่ว่าช่วงที่พีคที่สุดก็จะอยู่ช่วงนี้แหละพฤศจิกานี่แหละนะครับส่วนธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปถึงกลางเดือนนะก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ปีนี้ก็อาจจะมีอะไรอะไรเกิดขึ้นได้อีกยังต้องประเมินเป็นระยะระยะพอสมควรนะเพราะว่าอย่างเช่นปีที่ปี62เนี่ยพายุปาบึกมันก็มาช่วงมกราคม เนาะก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างเช่นสถิติของนราธิวาสอย่างที่เรียนนะว่าช่วงเดือนมกราคมปี 2498 ที่ว่าเนี่ยที่มีฝน 625.9 มิลที่เข้ามาก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นปี ที่เป็นลานีญาแบบนี้ไหมนะครับซึ่งก็ยังคงมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นในช่วง2เดือนนี้นะครับพฤศจิกาธันวายังคงมี โอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่นะครับตามอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่จะลงมาคราวนี้นะครับแล้วก็ยังต้องติดตามอยู่นะครับอย่างเช่นในช่วง 27-28 เนี่ยถ้าเรามองเห็นตัว circulation หรือระบบหมุนของ สภาพอากาศในทะเลจีนใต้ นะครับปกติเนี่ยเราก็จะเห็นพายุที่ก่อตัวเกิดขึ้นได้นะครับในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางๆนะครับก็คือเขาอาจจะเคลื่อนผ่านจากทางด้านประเทศฟิลิปปินส์ลงมาทางด้านทะเลจีนใต้นะครับซึ่งตอนนี้เริ่มเห็นแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่า มาในช่วงที่มวลอากาศเย็นหรืออากาศเย็นเนี่ยปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบน นะครับพอเขาเคลื่อนเข้าตัวอาจจะแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้แหละนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็คงจะต้องติดตามว่ามันจะสามารถ มีอิทธิพลกับบ้านเราได้ขนาดไหนแต่ถ้าจากการประเมินเนาะจากประสบการณ์ที่ เราติดตามในช่วงฤดูหนาวแบบนี้พอเขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ทางด้านชายฝั่งประเทศเวียดนามช่วงวันที่ 29 หรือ 30 นะครับปะทะกับมวลอากาศเย็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุเนี้ยนะครับอาจจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำได้คืออาจจะอ่อนกำลังลงด้วยรวดเร็วและที่คาดการณ์นะเพราะว่ามวลอากาศเย็นช่วงที่จะลงมาอีกครั้งหนึ่งในจากนี้ไปก็คือ 27 28 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอากาศเย็นปะทะกับพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี่ก็จะช่วยให้พายุนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านเราแต่แน่นอนเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของเมฆที่เรียกว่าสาดเข้ามาได้บ้างนะอย่างเช่นเมฆก้อนเมฆที่เป็นฝนฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้อย่างในอีสานตอนล่างภาคตะวันออกหรือแม้กระทั่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางตอนล่างรวมทั้งบริเวณอ่าวไทยแล้วก็บริเวณทางด้านภาคใต้ตอนบนอย่างเช่นเพชรบุรีประจวบอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่เขา พออ่อนกำลังลงเนาะเขาก็ยังคงเหลืออยู่เนาะเศษของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้มีเมฆเพิ่มเข้ามาในช่วงนั้นได้ครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ